สวัสดีครับผมทอม ภัทรดนัย ใหม่พระเนตรนะครับวันนี้ผมมาขออาสานะครับทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับผมจะมาขอดูแลเขตลาดพร้าววังทองหลางนะครับ ครับประวัติการศึกษาของผมนะครับผมจบประถมมัธยมนะครับจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับส่วนระดับปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับผมจบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับสาขานิติศาสตร์นะครับ ผมนะครับก็เคยเป็นที่ปรึกษานะครับและเลขานุการนะครับประจำคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับคณะฟอกเงินและยาเสพติดและคณะต่างประเทศครับและผมก็ยังเคยเป็นผู้ช่วยของสสดนุพรปุณกันหรือพี่บุ๊คของเรานี่เองครับ และส่วนประวัติการทำงานของผมนะครับผมเคยเป็นอดีตผู้สมัครนะครับสขนะครับของพรรคไทยรักไทยนะครับในเขตสาทรนะครับและเคยเป็นอดีตผู้สมัครสขของพรรคเพื่อไทยนะครับในเขตบางกะปิครับ และผมก็ฝากทุกท่านติดตามผลงานของผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับตามมาชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอ้าวที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ